เรื่องเมืองไทยที่ใครอาจลืมก็มาพบกับท่านใน EP 2 แล้วนะครับ โดยใน EP นี้ขอนำเสนอท่านในเรื่องสนามบินแห่งแรกของไทย ซึ่งจะตั้งอยู่ที่ใดนั้น มาติดตามชมกันเลยครับ นับตั้งแต่สองพี่น้อง คือวิลเบอร์และออร์วิล ไรท์สามารถนำเครื่องบินที่ทั้งสองประดิษฐ์ขึ้น เหินฟ้าได้สำเร็จเป็นครั้งแรก ที่เมืองคิตตี้ฮอกมลรัฐนอร์ทแคโรไลนาเมื่อวันที่ 17 ธันวาคม พุทธศักราช 2446 นั้นทำให้เกิดกระแสความสนใจเกี่ยวกับการบินและเครื่องบิน คนทั่วโลกรวมทั้งผู้คนในประเทศไทย ต่างรับรู้เรื่องราวก้าวสำคัญของมนุษยชาติ ผ่านสื่อต่างๆในยุคนั้น 8 ปีต่อมา คือในปีพุทธศักราช 2454 ชาวต่างประเทศที่อยู่ในกรุงเทพได้ร่วมกันขออนุญาตนำเครื่องบินเข้ามาแสดงในกรุงเทพ โดยติดต่อให้นายชาลส์ ฟอนเดนบอร์น ชาวเบลเยียมนำเครื่องบินแบบอังรีฟามัง4เข้ามาแสดงในประเทศไทยเป็นครั้งแรก ในขณะนั้น แม้ว่าพื้นที่ของกรุงเทพจะเป็นที่ราบ ไม่มีเนินเขาหรือสิ่งก่อสร้างขนาดใหญ่ที่สูง แต่สภาพพื้นที่ส่วนใหญ่เป็นที่ลุ่ม มีน้ำขัง เป็นท้องนาหรือท้องร่องกระจายอยู่ทั่วไป ทำให้มีสภาพไม่เหมาะแก่การขึ้นลงของเครื่องบิน บังเอิญว่านายคาร์ล ออฟเฟอร์ ผู้ประสานงานกับ Société d'Aviation Extrême Oriente ที่จะนำเครื่องบินมาสาธิตในภาคพื้นเอเชียอาคเนย์เป็นสมาชิกของราชกรีฑาสโมสร หรือ Royal Bangkok Sport Club หรือที่เรียกกันว่าสนามม้าสระปทุม ถนนอังรีดูนัง หรือในปัจจุบันคือสนามม้าปทุมวัน จึงขอใช้พื้นที่ตรงกลางลู่วิ่งของสนามม้า ด้วยสภาพพื้นที่แน่นหนาพอรองรับน้ำหนักเครื่องบินได้ อีกทั้งราบเรียบโล่งกว้าง ไม่มีอาคารสิ่งก่อสร้าง หรือแม้แต่ต้นไม้ขนาดใหญ่ จึงเป็นที่มาของสนามบินแห่งแรกของประเทศไทย แม้ว่าสนามม้าสระปทุมจะมีพื้นที่กว้างขวางพอสำหรับผู้คนจำนวนมากที่จะเข้ามาดูการแสดงการบิน แต่ก็ยังต้องเตรียมการหลายอย่างเพื่อรองรับผู้เข้าชมจำนวนมาก ด้วยผู้คนเคยได้ยินเรื่องเล่าหรือเห็นภาพถ่ายคนบินได้เหมือนนกในต่างประเทศเท่านั้น การปรากฏโฉมของเครื่องบินและการแสดงการบิน จึงเป็นที่กล่าวขวัญกันในหมู่คนไทยและชาวต่างประเทศ ทางสโมสรจึงต้องเปิดทางเข้าใหม่ถึง 15 แห่ง สร้างสะพานใหม่ถึง 4 สะพาน เพื่อข้ามคูน้ำที่อยู่โดยรอบสโมสร และสร้างโรงจอดเครื่องบินชั่วคราวกลางสนามม้า ในเย็นวันที่ 3 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2454 พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว เสด็จพระราชดำเนินทอดพระเนตรการบิน โดยไม่ได้มีหมายกำหนดการมาก่อน พร้อมทั้งได้พระราชทานรางวัลแก่นายชาลส์ ฟอนเดนบอร์นอีกด้วย โดยในระหว่างการแสดงการบินเที่ยวหนึ่ง ได้มีการสาธิตการทิ้งระเบิด โดยการทิ้งถุงแป้งลงมายังเป้าหมาย ที่เขียนเป็นเค้าโครงรูปเรือรบบนพื้นดินได้อย่างแม่นยำ นอกจากนี้ยังมีพระบรมวงศานุวงศ์และบุคคลสำคัญของไทยอีกหลายท่าน ที่สนใจเข้าชมการแสดง อย่างเช่นเสนาบดีกระทรวงกลาโหม จอมพลพระเจ้าพี่ยาเธอ กรมหลวงนครชัยศรีสุรเดชเป็นต้น นอกจากการชมการแสดงการบินแล้ว ผู้ชมยังมีโอกาสขึ้นไปบินอยู่บนท้องฟ้า มองภาพกรุงเทพในมุมมองของนก ซึ่งนอกจากต้องมีความกล้าหาญแล้ว ยังต้องมีเงินพอจ่ายค่าโดยสารที่นับว่าแพงมากในเวลานั้น คือ 50 บาท ผู้โดยสารชายคนแรกคือ นายเอฟ วูฟ ส่วนผู้โดยสารสตรีคนแรกคือ หม่อมเจ้าหญิง สุมนมานจิรประวัติ พระชายาของกรมหลวงนครชัยศรีสุรเดช หลังจากการแสดงการบินครั้งแรกนี้ ทำให้กระทรวงกลาโหมของไทย ตระหนักถึงยุทธศาสตร์ใหม่ในการป้องกันประเทศ จึงตัดสินใจส่งตัวนายทหาร 3 นาย คือ 1. นายพันตรีหลวงศักดิ์สารยวุฒิ นามเดิมสุนีสุวรรณประทีป ต่อมาได้เลื่อนยศและบรรดาศักดิ์เป็นนายพลอากาศโท พระยาเฉลิมอากาศ 2. นายร้อยเอกหลวงอาวุธสิขิกร นามเดิมหลงสินสุข ต่อมาได้เลื่อนยศและบรรดาศักดิ์เป็นนายนาวาอากาศเอก พระยาเวหาสยานศิลปสิทธิ์ และ 3. นายร้อยโททิพย์เกตุทัต ซึ่งต่อมาได้เลื่อนยศและบรรดาศักดิ์เป็น นายนาวาอากาศเอก พระยาทยานพิฆาต ไปศึกษาวิชาการบินที่ประเทศฝรั่งเศส ประเทศที่กำลังก้าวหน้าทางด้านการบินยิ่งกว่าประเทศใดๆในขณะนั้น พร้อมทั้งจัดหาเครื่องบินจำนวน 7 เครื่อง เพื่อกลับมาเริ่มกิจการบินในกองทัพบก คือเครื่องบินแบบเบรเกย์ปีก 2 ชั้นจำนวน 3 เครื่อง และเครื่องบินแบบนิวพอร์ตจำนวน 4 เครื่อง นอกจากนั้นเจ้าพระยาอภัยภูเบศร ชุ่มอภัยวงศ์ได้บริจาคเงินส่วนตัวซื้อเครื่องบินแบบเบรเกย์ให้กับทางราชการอีก 1 เครื่อง รวมเป็น 8 เครื่อง ต่อมากองทัพบกได้มีการจัดตั้งแผนกการบิน และสร้างสนามบินขึ้นณราชกรีฑาสโมสร เรียกว่าสนามบินสระปทุมวัน เปิดใช้อย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ 29 ธันวาคม พุทธศักราช 2456 โดยมีนักบินชาวไทยทั้ง 3 คน ซึ่งจบการศึกษาจากฝรั่งเศส และผ่านการฝึกบินมาจนชำนาญแล้ว ได้นำเครื่องบินมาทดลองบินครั้งแรกที่นี่ต่อหน้าประชาชนชาวไทย ซึ่งนับเป็นสนามบินแห่งแรกของประเทศไทย จากความสำเร็จของนักบินไทยในครั้งนั้น กองทัพบกจึงวางแผนก่อสร้างสนามบินสำหรับการทหารเป็นการเฉพาะ รวมทั้งอาคารประกอบ ได้แก่ โรงเก็บเครื่องบิน อาคารกองบินทหารบก และโรงเรียนการบิน แต่พิจารณาแล้วเห็นว่าพื้นที่สนามบินสระปทุมมีความคับแคบและน้ำท่วมขัง กระทรวงกลาโหมจึงได้ทำการจัดหาพื้นที่ตั้งสนามบินแห่งใหม่ โดยมีเกณฑ์ในการพิจารณาเลือกสภาพพื้นที่ว่าง ขนาดกว้างใหญ่ ระดับพื้นดินสูง น้ำไม่ท่วม และตั้งอยู่ไกลจากพระนครพอสมควร ในที่สุดก็เลือกได้พื้นที่บางส่วนของกรมรถไฟ ทางตอนเหนือของกรุงเทพในเขตตำบลดอนเมืองอำเภอบางเขน ซึ่งเดิมพื้นที่นี้เรียกว่าดอนอีเหยี่ยว เพราะมีฝูงเหยี่ยวบินจับกลุ่มมารวมกันเป็นจำนวนมาก พื้นที่บริเวณนี้เป็นที่ดอน น้ำไม่ท่วม จัดสร้างสนามบินแห่งใหม่ขึ้น เรียกว่าสนามบินดอนเมือง เมื่อแล้วเสร็จนักบินชาวไทยทั้ง3นาย จึงได้นำเครื่องบิน3เครื่อง บินจากสนามบินสระปทุมเป็นครั้งสุดท้าย และมาลงที่สนามบินดอนเมืองเป็นครั้งแรก ในวันที่ 8 มีนาคม พุทธศักราช 2457 นับเป็นการสิ้นสุดของสนามบินสระปทุม ก็จบลงแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวของสนามบินแห่งแรกของไทย ถ้าท่านชอบเรื่องเมืองไทยที่ใครอาจลืม กรุณาช่วยกดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยครับ สวัสดีครับ